มีใครชอบความรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ความรู้สึกที่เปิดกล่องรองเท้าแล้วก็ลุ้นรองเท้าใหม่ในกล่องของเรา ความเครียดความเหนื่อยต่างๆ ที่มีก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เมื่อได้เห็นรองเท้าใหม่ในกล่อง แม่มันดีต่อใจจริงๆ ตูนเพิ่งสั่งรองเท้าใหม่มาคู่นี้เนี่ยเล็งมานานแล้วค่ะ Curry One Low Flow Toe สี Northern Light ดีงามมากๆ จนต้องเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน Curry One Flow Toe เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการเอา Curry One มาปัดฝุ่น แล้วก็อัปเดตให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวคิดว่า UA ทำได้ดีมากๆ นอกจากเทคโนโลยีต่างๆ แล้วเนี่ยโดยเฉพาะ flow ที่ดีแบบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วใส่สบาย สิ่งที่ตูนชอบมากก็คือลุคโดยรวมที่ดูโมเดิร์นผสมผสาน แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ด้วยนะคะ ลงตัวมากๆเลย โดยเฉพาะสี Northern Light นี่แหละค่ะ ผู้ชายใส่ก็เท่ผู้หญิงใส่ก็สวยสดใส โดยปกติแล้วตุนจะซื้อรองเท้ากับทาง Hoop Station ตลอดเลยค่ะ สินค้าบาสเกตบอลต่างๆของเขาเนี่ยครบถ้วน ใครสนใจอยากจะช็อปอะไรก็แวะไปช็อปได้ที่เว็บไซต์หรือว่า Line แอดเลยนะคะสำหรับ FC 23 Mania มีส่วนลดให้อีก 10%ด้วยค่ะ เป็นความสุขในชีวิตที่หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตูต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่เข้ามารับชมการบรรยายไทยสุดพิเศษของพวกเราใน NBA League Pass นะคะ วันนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะ น้องมีนนิชคุณ เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมแบบมันหยุดโลกจริงๆ แม้กระทั่งตอนนี้ โอ้โห หัวใจตูนยังทำงานไม่ค่อยดีเลยค่ะมิเน่ไม่อยากให้เพื่อนคนไหนพลาดเกมในวันนี้เลยนะคะ ต่อให้ฟัง recap ของพวกเราแล้วค่ะ ถ้าหากมีเวลานะคะ สมัคร NBA App NBA League Pass ค่ะ ตอนนี้ราคาแค่ 300 บาทเท่านั้น แล้วก็ย้อนหลังดูค่ะ เกมวันนี้สามารถดูไทยสตรีมมิ่งได้เลยนะคะ สนุกมาก ๆ จริง ๆ เรามาเข้าสู่การถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาค่ะ เกมสุดมันวันนี้ค่ะ ผ่าน TNT แล้วก็บ้านเรานะคะ NBA App ผ่าน NBA League Pass แล้วก็ True Vision LA Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือน Golden State Warriors
การต่อสู้ในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าสุดยอดเกินคำบรรยายจริงๆครับต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมที่มอบความสนุกแบบนี้กับแฟนบาสอย่างพวกเรานะครับ Golden State Warriors มีการปรับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับใช้ Gary Payton the Second ขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงทาง Steve Kerr เนี่ยต้องการที่จะเอามาให้ช่วยเบรกการเล่นเกมที่ร้อนแรงของ D'Angelo Russell ในช่วงเปิดเกมและก็ถือว่า GP2 วันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีอย่างเต็มที่มากๆแล้วนะครับในเกมวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีมาโดยตลอดเลยจนจบครึ่งแรกแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับ Golden State Warriors ที่ระวังเรื่องของการฟาวล์ระวังเรื่องของการ turnover ของตัวเองได้เป็นอย่างดีก็ค่อยๆเริ่มมีความผิดพลาดขึ้นมานะครับในขณะที่ LA Lakers พวกเขาก็ยังคงโจมตีวงในอย่างต่อเนื่องวันนี้ต่อสู้รับมือกับ Stephen Curry ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น LeBron James Anthony Davis นะครับวันนี้ไม่สนใจครับจะเป็นเกมเลขคู่หรือว่าเลขคี่ก็ตามเขาก็เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมออสตินรีฟครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ก้าวขึ้นมานะครับตลอดทั้งซีรีส์นี้เนี่ยการเล่นของออสตินรีฟถือว่าติดๆขัดๆตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง2หรือว่า3คะแนนวันนี้ก็ทำได้ดีมๆเลย แม้ว่าบางช่วงเนี่ยจะโดน Golden State Warriors หนีห่างไปถึง 12 แต้มนะครับ แต่ LA Lakers ก็ไม่ยอมท้อไม่มีถอยเลยครับ พวกเขาเอาคืนได้หมดเลย แต่จนกระทั่งเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 4 เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายเหลือเกินนะครับ นั่นคือผลงานของ Lonnie Walker the Fourth วันนี้กดคนเดียวถึง 15 แต้มนะครับในช่วงควอเตอร์ที่ 4 ในท้ายที่สุดนี่คือปัจจัยหลักเลยครับที่ทำให้ LA Lakers สามารถเบียดเอาชนะไปได้แบบระทึกเหลือเกิน วันนี้แอดมินตูนที่ทำหน้าที่พากย์อยู่เนี่ยนะครับในช่วงท้ายเนี่ยเสียงไม่ออกเลยครับเพราะว่าหัวใจเนี่ยเต้นตุบๆๆๆเลยระทึกตลอดทั้งเกม LA Lakers สามารถเอาชนะไปได้ 104-101 ขึ้นนำซีรีส์เป็น 3-1 แล้วนะครับสำหรับ Golden State Warriors ในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าทาง Steve Kerr เนี่ยเขาก็พยายามทำการบ้านนะครับพยายามแก้เกมของ LA Lakers ตัดสินใจเอา Gary Payton the Second ลงมา ทั้งที่จริง ๆ แล้วตามปกติเนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ของจอร์แดนพูลนะครับแต่ทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยจอร์แดนพูลผลงานไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการเล่นเกมรับในภาพรวม ก็เลยตัดสินใจเอาแกรี่เพตันนี่แหละลงมาอย่างน้อยก็ช่วยเล่นเกมรับได้ดี ต้องการจะเอามาเบรกการยิงการเล่นต่างๆของ D'Angelo Russell ในช่วงต้นเกมนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของ Golden State Warriors ที่เอา GP2 ลงมาเป็นตัวจริงแบบนี้เนี่ยนั่นคือ spacing หรือว่าการถ่างโซนของพวกเขาเนี่ยแหละเพราะว่าตัวของ GP2 เนี่ยจุดหนึ่งนะครับตัวของเขาไม่ใช่คนที่ยิง 3 คะแนนดีอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยก็จะสร้างปัญหาให้กับ Golden State Warriors เหลือเกิน แต่ในส่วนของการเล่นเกมรับเนี่ยเชื่อใจ Gary Payton the Second ได้แน่นอน แต่พอเริ่มเกมมานะครับเราเห็นสัญญาณที่ดี GP2 เนี่ยมีการเดินหน้าเกมของตัวเองได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกหรือว่าการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรุกเนี่ยเราเห็นจังหวะหลายต่อหลายจังหวะเลย GP2 สามารถสร้างจังหวะสร้างพื้นที่ของตัวเองนะครับรอรับการส่งจากเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ปิดแต้มได้หลายต่อหลายครั้งมากๆเลย และที่สำคัญวันนี้เขาสามารถช่วยทีมยิง 3 คะแนนลงไปอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับนี่ถือว่ามีค่ามากๆ วันนี้เขาทำไปถึง 15 แต้มด้วยการยิง field goal สูงส่งเหลือเกินถึง 77.8%นี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้เลยนะครับทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่มากๆแล้วแอนดรูว์วิกกินส์กับเดรมอนกรีนเนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยพยายามเน้นเกมรับช่วยทีมตลอดต่อเนื่องทั้งเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนกับ anthony davis ของเดรมอนกรีนหรือว่าจะเป็นการตามประกบใส่เลบรอนเจมส์ของแอนดรูว์วิกกินส์ก็ตาม ทั้งสองคนเนี่ยช่วยทีม rebound นะครับช่วยทำแต้มช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนตลอดต่อเนื่องเลย เสริมงานให้กับ stephen curry เต็มที่มากๆเท่าที่พวกเขาจะทำได้ พอพูดถึง stephen curry นะครับในเกมวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนจะต้องคิดเหมือนกันนั่นคือน่าสงสารตัวของเขาเหลือเกินครับวันนี้เหนื่อยจริงๆ เจ้าตัวเนี่ยลงสนามหย่อนไปเพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้นเองนะครับจะลงสนามครบ 42 นาที ถือว่าเป็นการลงสนามที่ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวเขา แล้ววันนี้ stephen curry เนี่ยทำหน้าที่ให้กับทีมทุกอย่างจริงๆนะครับขอย้ำว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist การขโมยการเล่นเกมรับในภาพรวมทุกอย่างจริง ๆ ปัญหาก็คือการยิง 3 คะแนนของตัวเขาเนี่ยแหละครับอาวุธหลักของตัว stephen curry เอง วันนี้ต้องให้เครดิตการเล่นเกมรับของ LA Lakers จริงๆนะครับบีบให้ stephen curry เนี่ยยิงยากแล้วก็พลาดเยอะ วันนี้พยายามยิงไป 14 ครั้งลงไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นเอง เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามี anthony davis เนี่ยคอยยืนค้ำเลย การที่จะยิงข้าม anthony davis ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆแน่นอน และยังมีการสลับลุมประกบใส่นะครับบางจังหวะลุม 2 บางจังหวะนี่พยายามเจอเอา lonnie walker บ้างออสตินรีฟบ้างหรือว่าจะเป็นจาเรตวันเดอร์บิลในช่วงต้นเกมก็ตาม สลับดาหน้ากันมาทำให้ stephen curry เนี่ยเหนื่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในเกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังทำไปถึง 31 แต้ม 10 rebound กับ 14 แอสซิสต์นะครับเป็น triple double ครั้งที่ 3 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัว stephen curry เอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นใน quarter สุดท้ายเนี่ยแหละครับในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ย stephen curry ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการทำแต้มในช่วง quarter ที่ 4 มากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยแตะระดับ 100 แต้มเป็นที่เรียบร้อย ที่น่าผิดหวังเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟน Golden State Warriors ก็คิดไม่ต่างกันนั่นคือเคลย์ทอมสันกับจอร์แดนพูลเนี่ยแหละครับในส่วนของเคลย์ทอมสันเนี่ยตัวของเขาพูดมาโดยตลอดนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ซีรีส์นี้ว่าตัวของเขาใฝ่ฝันอยากจะลงสนามทำการแข่งขันกับ Lakers ในเพลย์ออฟและก็อยากเล่นแข่งเหลือเกินในสนามแห่งนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาปล่อยโอกาสแบบนี้ผิดพลาดไปได้ยังไง 2 เกมที่ผ่านมารวมเกมวันนี้เนี่ยเคลย์ทอมสันมีผลงานไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการทำแต้มการเล่นเกมรับการสร้างจังหวะให้กับเพื่อน วันนี้ยิง 3 คะแนนลงไปเพียงแค่ 3 ลูกไม่ได้แตกต่างกันจากเกมที่ผ่านมาเลยนะครับที่แย่กว่านั้นก็คือวันนี้มีเพียงแค่ 9 แต้มเท่านั้นเองครับน้อยเกินไปครับตัวของเขาควรจะต้องดีกว่านี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย stephen curry ก็ลำบาก ในส่วนของจอร์แดนพูลเนี่ยก็ยังคงเป็นเกมที่น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่อง วันนี้เนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะครับลงมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของจอร์แดนพูลเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจ การเล่นการยิงการเคาะต่างๆครับดูเหมือนไม่ใช่จอร์แดนพูลเลยนะครับแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะในเพลย์ออฟพอลงมาแป๊บหนึ่งเห็นสัญญาณไม่ค่อยดีตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยรีบเปลี่ยนออกทันทีเลยนะครับวันนี้มีโอกาสลงสนามเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองไม่มีสักแต้มเลย ถ้าเกิดเคลย์ทอมสันกับจอร์แดนพูลยังคงมีผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสของ Golden State Warriors ก็ค่อนข้างริบหรี่ครับปัญหาในวันนี้ที่ชัดเจนของ Golden State Warriors นั่นคือในช่วง quarter ที่ 4 พวกเขามีเพียงแค่ 17 แต้มเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยจะเป็น stephen curry กับเคลย์ทอมสัน 2 สุดยอดนักกีฬาของทีมเนี่ยจะเป็นคนคอยยิงคอยทำแต้มคอยพยายามจะทำแต้มก็ตาม แต่ทั้ง 2 คนก็ยังคงมีความผิดพลาดนะครับเคลย์ทอมสันบางจังหวะรีบยิงเกินไป ตัวของ stephen curry เจอการประกบแน่นเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น lonnie walker หรือว่าจะเป็น anthony davis อย่างที่บอก ประกอบกับทั้ง 2 คนนี้เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันระดับ 41-42 นาทีนะครับอาจจะส่งผลกับกำลังของขาก็เป็นไปได้ ในช่วงท้ายเกมพลังกระโดดอาจจะหายไปพลังในการยิงก็เลยมีผลครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาของ Golden State Warrior เหลือเกิน ที่เป็นแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะโทษเนี่ยก็ต้องโทษทัพสำรองทัพเสริมของ Golden State Warrior นะครับเพราะพวกเขาไม่ไหวจริงๆ ในช่วง quarter ที่ 4 ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยสตีฟเคอร์ไม่ไว้ใจใครเลยนะครับนอกจากผู้เล่น 5 ตัวจริง แล้วก็โมเสสมูดี้เพียงคนเดียว หมายความว่าตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยใช้ผู้เล่นเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นนะครับในช่วง quarter ที่ 4 นี่คือปัญหาของ Golden State Warrior อีกหนึ่งอย่างในฤดูกาลนี้เลยครับการยิง 3 คะแนนที่เป็นจุดเด่นเหลือเกินของ Golden State Warrior มาตลอดทั้งฤดูกาลใครจะเชื่อว่า 2 เกมนี้เนี่ยนะครับเขายิง 3 คะแนนลงรวมกันเพียงแค่ 25 ลูกเท่านั้นเอง ในขณะที่ช่วงเกม 1 เกม 2 เนี่ย 3 คะแนนยิงลงเกมละ 21 ลูกนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดเกมละ 21 ลูก ตอนนี้ 2 เกมรวมกันเพียงแค่ 25 ลูกเท่านั้นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สร้างความลำบากเหลือเกินในการเล่นของ Golden State Warrior บัดนี้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะครับตามซีรีส์อยู่ 3-1 ตามประวัติศาสตร์ของ NBA Playoff นะครับสำหรับทีมที่มีการตามซีรีส์แบบระดับ 3-1 แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นทั้งหมด 277 ซีรีส์นะครับและก็มีเพียงแค่ 13 ซีรีส์ 13 ทีมเท่านั้นเองนะครับที่สามารถกลับมาได้หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ 4.7%แต่ 1 ใน 13 ซีรีส์ 1 ใน 13 ทีมที่เคยสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้หลังจากที่ตามมา 3-1 แบบนี้เนี่ย Golden State Warriors ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับย้อนกลับไปในสมัยปี 2016 ครับตอนนั้นตาม OKC Thunder อยู่ 3-1 OKC Thunder ในตอนนั้นเนี่ยนำโดยเควินดูแรนต์กับรัสเซลเวสต์บรูกนะครับ Golden State Warriors สามารถรักษาเกมในบ้านเกมที่ 5 ได้ตามมาเป็น 3-2 พอเข้าสู่เกม 6 ก็เกิดปรากฏการณ์เคลเกม 6 เนี่ยแหละครับสร้างผลงานได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินตีเสมอสำเร็จ 3-3 และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไปสามารถคว้าชัยชนะในบ้านของตัวเองได้กลับมาเป็นชนะ 4-3 แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย Big Three ทั้ง 3 คนของพวกเขาเนี่ยก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทัพเสริมทัพสำรองตอนนี้ไม่มีความลงตัวใดๆทั้งสิ้นเลยมีปัญหาตลอดทั้งฤดูกาลมันก็ทำให้งานการกลับมาจาก 3-1 ครั้งนี้เนี่ยน่าจะยากกว่าในครั้งนั้นนะครับแต่ถามว่ามันก็เป็นไปได้นะครับไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ใน NBA ดังนั้นแฟนๆของ Golden State Warriors เนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะครับหันไปดูในส่วนของ LA Lakers กันต่อนะครับในเกมวันนี้ทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็รู้ดีถึงความสำคัญในการคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้จงได้โดยเฉพาะพี่ใหญ่ของทีมอย่างเลบรอนเจมส์ในเกมวันนี้ตัวของเขาเนี่ยมาถึงสนามก่อนเกมการแข่งขันกว่า 5 ชั่วโมงเลยนะครับมาทำการซ้อมยิงทุกระยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในยิงระยะกลางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนนและก็ยังมีการ weight training เบาๆนะครับก่อนเกมในวันนี้พร้อมกับบอกเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับพยายามเบรกจากโลกออนไลน์ครับโดยเฉพาะในช่วงการแข่งขันเพลย์ออฟแบบนี้ไม่ต้องไปฟังเสียงวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นขอให้โฟกัสกับเกมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว LA Lakers ยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมนะครับที่มีความลงตัวให้กับทางทีมเหลือเกินเลบรอนเจมส์ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนถือบอลเป็นหลักนะครับยังคงเป็นออสตินรีฟส์แต่ก็เล่นแบบ off ball ครับในจุดนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการประหยัดพลังงานของเลบรอนเจมส์แล้วเนี่ยยังทำให้เกมในภาพรวมต่างๆของ LA Lakers เนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้น ครึ่งแรกเนี่ยทำไปเบาๆนะครับ11 แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของเลบรอนเนี่ยค่อยๆบัญชาเกมมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นคนลากบอลขึ้นมาพยายามเล่นเกมรุกเล่นเกมรับประกบใส่ตามล่าใส่ stephen curry ตลอดเวลาเลยเราจะเห็นตลอดแทบจะทั้งเกมเลยนะครับในการเล่นเกมบุกเขาจะมีการสลับตัวประกบนะครับแล้วก็เรียกสกรีนมาพยายามสลับเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็น stephen curry เนี่ยที่ต้องมาประกบใส่เลบรอนพอจุดนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้การเล่นเกมบุกของเลบรอนเนี่ยง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษนะครับหรือว่าจะเก็บฟาวล์ต่างๆใส่ stephen curry ถ้าเกิดไม่ฟาวล์บางจังหวะนี้ก็ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องมากๆเลยมันก็เลยทำให้การเล่นวันนี้ของ stephen curry เนี่ยเหนื่อยทั้งเกมรุกเหนื่อยทั้งเกมรับเลยนะครับจังหวะที่สเตฟพยายามจะลุยเข้าไปก็เจอเลบรอนเนี่ยแหละครับบล็อกไว้เต็มๆเลยเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เลบรอนเจมส์ทำไปถึง 27 แต้ม 9 rebound กับ 6 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นเกมที่ 146 นะครับจากการลงสนามทั้งหมด 276 เกมในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟที่เขามีเกมระดับอย่างน้อย 25 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ได้นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเพลย์ออฟแล้วล่ะครับอันดับ 2 รองลงมาก็คือไมเคิลจอร์แดนนะครับทำเกมระดับแบบที่เลบรอนทำได้เนี่ยเพียงแค่ 73 เกมเท่านั้นเอง anthony davis ที่วันนี้เป็นเป้าของบรรดาสื่อและก็แฟนๆบาสส่วนมากนะครับว่าร่างที่เราจะได้เห็นเกมเลขคู่วันนี้เนี่ยของ anthony davis จะมีผลงานเป็นยังไงเพราะว่าผลงานในเกมเลขคู่ของตัวเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะครับมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ประมาณ 13 แต้มกับ 10 rebound เท่านั้นเองการยิง field goal ต่างๆในภาพรวมก็ไม่ค่อยดีแตกต่างกับ anthony davis ในเกมเลขคี่เหลือเกินมาไปกว่านั้นในวันนี้ Golden State Warrior เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแผนนะครับใช้เป็นผู้เล่นแบบ3กาพยายามจะดึงโซนทางโซนนะครับดึงเอา anthony davis ออกมาจากพื้นที่บริเวณใต้แป้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าในช่วง 3 เกมก่อนหน้านี้ในซีรีส์นะครับตัวของ anthony davis เนี่ยมีการบล็อกรวมกันทั้งหมดถึง 11 ครั้งซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ anthony davis วันนี้ไม่มีบล็อกเลยสักครั้งเดียว LA Lakers วันนี้มีเพียงแค่1บล็อกจากเลบรอนเจมส์ที่บล็อกใส่ stephen curry ถือว่าทาง Golden State Warrior เนี่ยดึงตัวของ anthony davis ออกมาได้ดีมากๆแล้วนะครับในเกมวันนี้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามวันนี้ผลงานของตัวเขาก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยของเกมเลขคู่ปกติวันนี้ทำไปถึง 23 แต้มกับ 15 rebound นะครับเป็นเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มกับ 10 rebound เป็นเกมที่ 7 ของตัวเขาในเพลย์ออฟปีนี้เทียบเท่ากับนิโคลาโยคิชนะครับมากที่สุดในเพลย์ออฟเช่นเดียวกันดีแอนเจโล รัสเซลที่มีผลในเกมที่ผ่านมาเหลือเกินนะครับเช่นเดียวกับจาเรต แวนเดอร์บิลที่มีผลกับเกมแรกของซีรีส์เหลือเกินวันนี้ทั้ง2คนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะดีแอนเจโล รัสเซลวันนี้การยิงต่างๆในภาพรวมของตัวเขาเนี่ยแย่ไปหมดเลยนะครับยิงยังไงก็ไม่อยากจะลงเลยพยายามยิงไปทั้งหมด 10 ครั้งลงไปเพียงแค่ลูกเดียว field goal อยู่ที่ 10% เท่านั้นเองเรียกว่า 2 คนนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับจอร์แดนพูลกับเคลย์ทอมสันของ Golden State Warrior เลยนะครับติดๆขัดๆตลอดทั้งเกมเลยแต่สิ่งที่ LA Lakers มีในเกมวันนี้นะครับในขณะที่ Golden State Warrior ไม่มีนั่นคือคนอื่นๆที่ก้าวขึ้นมาเสริมซึ่งในเกมวันนี้ของ LA Lakers ก็คือ Austin Reaves เนี่ยแหละครับ Austin Reaves ในวันนี้เนี่ยถือว่าสร้างผลงานของตัวเองได้ดีน่าประทับใจอีกเกมหนึ่งเลยนะครับทั้งๆที่ในซีรีส์นี้เนี่ยตลอด 3 เกมที่ผ่านมาการยิงการเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยติดๆขัดๆไปหมดเลยแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยเสียความมั่นใจครับแตกต่างกับจอร์แดนพูลวันนี้ออสตินรีฟเนี่ยเราเห็นจังหวะในการยิงระยะกลางนะครับการยิง 3 คะแนนหรือจะเป็นการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษนะครับเรียกว่ามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมมากๆเลยวันนี้เขาทำไปถึง 21 แต้มนะครับเป็นอีกคนหนึ่งของ LA Lakers ที่มีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้รวมกับ anthony davis แล้วก็เลบรอนเจมส์เนี่ยแหละครับโดยการเล่นของออสตินรีฟที่ราวกับไม่ใช่นักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft นะครับไม่พอยังมีทัพสำรองของพวกเขาอีกครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดนนิสทรูเดอร์ที่แม้ว่าวันนี้การยิง 3 คะแนนจะไม่ทำงานการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษจะไม่เดินเครื่องก็ตามแต่เราก็ยังเห็นความจี๊ดของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปลุยวางบอลครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงจะเห็นความผิดพลาดที่ไม่ควรก็ตามจังหวะการส่งลูกยากๆนะครับมีไขว้หลังส่งอะไรแบบนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่เดนิส ทรูเดอร์จะต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ถือเขาก้าวขึ้นมาเสริมงานในฐานะตัวสำรองได้เป็นอย่างดี แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับนั่นคือพระเอกตัวจริงในเกมวันนี้เป็นใครไปไม่ได้นั่นคือ lonnie walker the Fourth lonnie walker the Fourth หรือว่า lonnie walker ที่ 4 ชื่อสกุลของตัวเขาเนี่ยตรงกับเกมวันนี้เหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่ 4 และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง quarter ที่ 4 เนี่ยแหละหลังจากที่ได้รับความไว้วางใจจากดาวินแฮมนะครับจากในเกมที่ผ่านมา มีการปรับเปลี่ยนแผนครับใช้งาน lonnie walker เป็นสำรองที่ลงมาเป็นคนแรกโดยช่วยการเล่นเกมรับที่ดีมีการเล่นเกมบุกที่มีความมั่นใจ วันนี้ตัวของเขาเนี่ยยิ่งเพิ่มความยอดเยี่ยมของตัวเขาเองมากขึ้นไปอีกนะครับ quarter ที่ 4 เราเห็นการเล่นสวนกลับนะครับลุยเบียดแล้วก็ขึ้นไปวาง เราเห็นการยิง 3 คะแนนรับการส่งจากเลบรอนเจมส์แล้วก็ take ยิงด้วยความมั่นใจ เราเห็นการสร้างจังหวะในการยิงระยะกลางของตัวเขานะครับทุกอย่างเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจและก็มีประสิทธิภาพ เล่นตัวตัวกับ stephen curry ก็ไม่มีเกรงราศีของซูเปอร์สตาร์เลย การยิงลูกโทษในช่วงท้ายเกมก็ลงเก็บเรียบเลยนะครับทั้ง 2 ลูกเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยเขาจัดคนเดียวถึง 15 แต้มนะครับเป็น 15 แต้มที่มาใน quarter ที่ 4 แบบล้วนๆเลย เพื่อนๆลองคิดดูเอาเองนะครับว่า Golden State Warriors ทั้งทีมใน quarter ที่ 4 เนี่ยมีเพียงแค่ 17 แต้ม Lonnie Walker the Fourth คนเดียวเนี่ยกดไปถึง 15 แต้มแล้วแบบนี้ไม่ไหวแน่นอน และด้วยผลงานที่เกินคำอธิบายเหลือเกินในวันนี้ของ Lonnie Walker the Fourth นะครับเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ของ LA Lakers ที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย 15 แต้มได้ใน quarter ที่ 4 ของการแข่งขัน Playoff แบบนี้ อีก 4 คนที่ทำได้นะครับก็คือระดับ Hall of Fame ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างชาคิลโอนิลโคบี้ไบรอันพาวกาซอลเลบรอนเจมส์แล้วก็มาเป็น lonnie walker ในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับชื่อของเขาได้ถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของ LA Lakers เป็นที่เรียบร้อย และที่พิเศษมากไปกว่านั้นอีกนะครับนั่นคือ Lonnie Walker the Fourth เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกของ LA Lakers ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 15 แต้มได้ในฐานะตัวสำรองนะครับใน quarter ที่ 4 แบบนี้ ต่อจากโคบี้ไบรอันในปี 1997 นะครับในซีรีส์ที่เจอกับยูทาห์แจ๊สเรียกว่าวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย 26 ปีพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ LA Lakers ในวันนี้เนี่ยพวกเขาเป็นรองการทำแต้มในพื้นที่วงในนะครับหลังจากที่ Golden State Warriors เนี่ยสามารถดึง Anthony Davis ออกมาจากพื้นที่ใต้แป้นได้ มันก็เลยทำให้ผู้เล่นหลายต่อหลายคนของ Golden State Warriors ในวันนี้เนี่ยเจาะแต้มทำแต้มวงในได้ไม่ว่าจะเป็น Gary Payton the Second หรือว่าจะเป็นตัวของ Stephen Curry เองก็ตาม แต่ในภาพรวมทั้งหมดนะครับ LA Lakers เนี่ยก็กลบปัญหาในจุดนี้ด้วยการยิงลูกโทษแบบ 100% ครับ perfect เหลือเกิน วันนี้มีโอกาสยิงลูกโทษถึง 20 ครั้งนะครับ และเขาก็เก็บเรียบถึง 20 ลูกเลย นี่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ LA Lakers ชัยชนะในวันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับทุกคนของ LA Lakers เนี่ยต่างก็แสดงความยินดีและก็ชื่นชมผลงานการเล่นของ Lonnie Walker the Fourth โดยเฉพาะ LeBron James เนี่ยแหละครับเข้าไปกอดเลย พร้อมกับให้สัมภาษณ์หลังเกมทันทีเลยนะครับบอกว่าถ้าเกิดในเกมวันนี้ไม่มี Lonnie Walker the Fourth LA Lakers ไม่มีทางที่จะชนะได้แน่นอน ในขณะที่ Anthony Davis กับดาวินแฮมนะครับทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงความเป็นมืออาชีพของ Lonnie Walker the Fourth นักกีฬาที่โอกาสในการลงสนามน้อยลงเรื่อยๆนะครับถึงกับหลุด rotation ในบางช่วงก็เคยมี แต่ตัวของเขาเนี่ยก็พร้อมนะครับมีความเป็นมืออาชีพที่สูงส่งเหลือเกิน ไม่ว่าจะได้รับเรียกชื่อตอนไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเรียกเบอร์เรียกชื่อก็ตาม พอลงมาปุ๊บนี่ก็คือพร้อมใช้งานทันที และวันนี้เขาก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับในขณะที่ lonnie walker the Fourth เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าความรู้สึกนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกินคำบรรยายจริงๆ ตัวของเขาฝันมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เด็กฝันถึงบรรยากาศแบบนี้เนี่ยแหละครับและในที่สุดวันนี้ก็สามารถทำได้จริง ๆ เขามีความมั่นใจในการเล่นของตัวเองมากนะครับเขารู้ดีว่าความสามารถในการทำแต้มในการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยดีขนาดไหน จะทำยังไงจะช่วยทีม LA Lakers ได้มากที่สุด และวันนี้ก็แสดงออกมาให้แฟนบาสทั้งโลกได้เห็นนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ชื่อของ Lonnie Walker the Fourth เนี่ยดังไปทั้งโลกจริงๆครับ สร้างความสุขให้กับแฟนๆ LA Lakers เหลือเกิน และบัดนี้ LA Lakers ก็สามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ 3-1 แล้วนะครับ โอกาสและสถานการณ์ต่างๆ ต่างก็เทมาอยู่ที่ฝั่งของ LA Lakers ทั้งสิ้น แต่ตัวของเลบรอนเจมส์ที่มีประสบการณ์สูงส่งเหลือเกินนะครับในการเล่นเพลย์ออฟแบบนี้ เขารู้ดีว่าไม่สามารถที่จะประมาท Golden State Warrior ได้เลย มีโอกาสกดจะต้องกดให้อยู่สนิทจริงๆนะครับ ตัวของเลบรอนก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยตามซีรีส์อยู่ 3-1 และสามารถกลับมาได้ เจอกับ Golden State Warrior ใน NBA Final สมัยที่อยู่กับ Cleveland Cavaliers เนี่ยแหละครับ เชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้แน่นอน ดังนั้นเลบรอนไม่มีทางประมาทแน่นอน และเขาก็ต้องย้ำกับลูกทีมทุกคนว่าห้ามประมาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับทีมที่ขึ้นนำซีรีส์ 3-1 แบบนี้เนี่ยมีโอกาสปิดซีรีส์คว้าชัยชนะสูงถึง 95.3%นะครับเขาจะทำได้หรือเปล่า เกม 5 เช้าวันพฤหัส 9 โมงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
และสำหรับอีกคู่ในวันนี้ค่ะ ไมอามี่ฮีทได้การนำทัพชั้นยอดของจิมมี่บัตเลอร์ทำไป 27 แต้ม 10 แอสซิสต์ร่วมกับเกมที่ดีของแบม อเดบโยอีก 23 แต้ม 13 รีบาวด์เป็น double double ทั้งคู่ พร้อมกับทัพสำรองค่ะที่หลากหลายแล้วก็ประสบการณ์เหนือกว่าอย่างคายลาวลี่นะคะที่ทำคนเดียว 15 แต้มมากกว่าทัพสำรองของนิกทั้งทีมฮีทสามารถรักษาเกมในบ้านเอาชนะไปได้ 109-101 คืนนำซีรีส์ 3-1 เกม 5 เช้าวันพฤหัส 6 โมงครึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเกม Lakers เจอกับ Warriors ในวันนี้พากย์อยู่เนี่ยโอ้โหหัวใจนี่เต้นตุบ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 แทบจะนั่งไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทั้ง 2 คู่เลยนะคะ ก็ขึ้นนำซีรีส์ 3-1 3-1 ยิ่งพูดยิ่งปวดใจ
โอ้ยปวดใจ
เพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเด็ดของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
3-1
โอ้ยปวดใจ โอ้ย
3-1